สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ในโรงบินแมลง BSF เนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแมลงโปรตีนเด้อ เป็นโรงบิน กับหัวข้อที่สิคุยกับพี่น้องในมื้อนี้ก็เป็นเกี่ยวกับว่า เลี้ยงไก่แบบบูรณาการอยู่บ้านให้มีรายได้เนี่ย เฮาสามารถเฮ็ดแบบใดเนาะ ก็คือ ในการเลี้ยงสัตว์หรือการขุนสัตว์ ปัจจัยหลักๆสำคัญนั่นก็คือค่าอาหาร ถ้าเฮามีตัวซอยหรือแนวทางในการลดต้นทุนค่าอาหาร เฮาก็สิมีแนวทางในการที่สิอยู่รอด แล้วก็เฮ็ดให้มีกำไร เฮาจั่งสิอยู่รอดได้ในกับอาชีพนั้นๆเนาะ แล้วก็เป็นหยังคือเลี้ยงไก่ เพราะว่าไก่เขาก็มักกินหนอนเนาะพี่น้อง ดังนั้นการผลิตหนอนโปรตีน จึงเป็นแนวหรือสิ่งที่สำคัญเด้อ เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ลดต้นทุนได้หลายด้านเนาะ เพราะว่าจะเป็นอาหารในการลดต้นทุนเลี้ยงสัตว์ อาหารที่เฮานำมาใช้ในการเลี้ยงหนอนก็คือขยะจากในครัวของเฮา เศษอาหารเนาะ เป็นขยะอินทรีย์ที่เฮาต้องถิ่มเนาะ เอาของที่บ่มีค่าที่เพิ่นต้องถิ่มเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์โดยการนำมาให้หนอนกิน แล้วก็หลังจากที่หนอนกินแล้ว เฮาก็หลังจากได้หนอนไปให้ไก่ให้สัตว์เลี้ยงของเฮา เฮาก็ได้ปุ๋ย เฮาได้กำจัดขยะ มีแต่ประโยชน์จากการเลี้ยงทั้งนั้นนะ แล้วก็การเลี้ยงไก่หรือหาอาชีพอยู่บ้านเนี่ย ก็เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งที่เฮาเว้ามาโดยตลอดเนาะว่า อยากให้พี่น้องมาอยู่บ้าน หลายๆคนมาอยู่บ้านบ่มีแนวเฮ็ดก็อยู่บ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีรายได้ ดังนั้นในแนวทางที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่ตอนนี้ก็คือการเลี้ยงไก่แบบบูรณาการอยู่บ้านให้มีรายได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องเลี้ยงหนอนแมลงโปรตีนชนิดเนี้ยเอาไปควบคู่กับการเลี้ยงไก่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันจะช่วยได้ตอบโจทย์ได้หลายด้าน แล้วก็เฮ็ดให้มันครบวงจร ซึ่งทุกอย่างทุกคลิปเฮาพยายามนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแทบทุกอย่าง เทคนิคต่างๆในการจัดการในโรงบิน การเลี้ยงหนอน ปัญหาหยังมันเกิดขึ้นในระหว่างการเลี้ยง แล้วก็มีแนวทางในการแก้ปัญหา ก็ถือว่ามาเรียนรู้ไปนำกัน ถ้าพี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอัปเดตคลิปหลายช่องทาง หลายช่องทาง ทั้งเพจ ทั้งหลายช่องทาง พี่น้องก็ติดตามไว้เนาะ แล้วก็ถ้าพี่น้องสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ว่าต้องการขั้นตอนใด สนใจอยากเลี้ยงแมลงวันลาย เฮาต้องเริ่มแบบใด หรือการเลี้ยงไก่บ้าน มันมีปัญหาหยังแหน่ ก็สามารถสอบถามได้ เพราะว่าก็เอาแนวทางมีประสบการณ์มาเว้าสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าบางเทื่ออาจ บางอย่างอาจสิรู้บ่หมด บางอย่างก็ต้องเรียนรู้จากพี่น้องนำคือกัน ถ้าพี่น้องมีแนวทางหรือหยังเพิ่มเติมก็สามารถมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เด้อพี่น้อง ก็การเฮ็ดแบบครบวงจรทั้งไก่ทั้งหนอนแบบเนี้ย มันก็สิเฮ็ดให้เฮาสามารถมีรายได้เพิ่งตนเองได้ เฮาก็สิได้อยู่บ้าน ได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับหม่อง อยู่กับธรรมชาติแบบที่เฮามัก เฮาก็สิมีความสุข เป็นความสุขขั้นพื้นฐานก็คือหนึ่ง เฮาได้อยู่กับครอบครัว ได้กินแนวที่เฮามัก ได้เฮ็ด ได้ทำในสิ่งที่เฮาชอบ ก็มาเรียนรู้ไปนำกัน ขอบคุณที่รับชม คลิปหน้ามาอัปเดตกันใหม่ ขอบคุณครับ